สวัสดีครับ วันนี้บริษัทเมยา 2018 ออกมา เยี่ยมลูกสวนนะครับ ที่กำลังปลูกโกโก้ของเรานะครับ เรามาดูวิธีการปลูกโกโก้ครับหนึ่งหลังจากขุดหลุมแล้วนะครับเราก็
สารอุ้มน้ำ
ใส่สารอุ้มน้ำลงไปในหลุมนะครับ ประมาณ1 ลิตรต่อ1หลุมนะครับ
บก บกแบบอะไร
แล้วใช้ดิน
บกเอา
กบเข้าไปครับ
จุ่ม
แล้วก็
โอนนะเนาะ
ทำการคลุกเคล้าเข้าไปครับเนี่ย
ไหน
โอนในถังฮะ
คลุ กเคล้ากับดินเข้าไปนะครับ คลุกเคล้าเสร็จแล้วเราก็เอาดินแห้ง ปิดหน้าอีกทีครับ ปิดหน้าอีกที ปิดเพื่ออะไรนะครับ ปิดเพื่อที่เราจะ ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับ เพื่อไม่ให้ปุ๋ยรองพื้นเขา เข้าไป
โอนละรู้
ปนกับ สารอุ้มน้ำโดยตรงนะครับ
เอาปุ๋ยมา
โอเคเอาละครับเอาดินปิดอีกนิดนึงเอาดินเดี๋ยวใส่เอาดินปิดกบหน้านิดนึง โอเคครับโอเคถ้าใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับประมาณหนึ่งช้อนโอเคแล้วก็ทำการปลูกครับ ทำการปลูกโกโก้นะครับ <coughs> อันนี้อาจจะเปลี่ยนต้นใหญ่หน่อยนะครับเพราะชำไว้
ไม่เป็นไร
อยู่ 3-4 เดือนแล้วครับ <coughs> โอเคแล้วก็ดินกบครับ
ระหว่างนั้นเอาเสียงแปลงตั้ง
ดินกบก็เป็นมือจัดเสร็จพิธีนะครับแล้วปักหลักนิดหน่อยครับ เพราะที่เราปลูกกลางทุ่งนานะครับ กลางสวนหอมนะฮะ ดูวิวนะครับ คนงานกำลังขุดหลุมกันไปนะครับ แพนไปเรื่อยๆนะครับ โอเค การปลูกก็มีประมาณแค่นี้ครับแล้วกบดินเราก็ กบแค่พอดีดินเก่าของ เขานะครับ ไม่ต้องไปกบจนสูงนะครับ โอเค แล้วก็ทำการปักหลัก ต่อครับ เพราะว่ากลางทุ่งนานี่ ลมจะแรงหน่อยนะครับ โอเค ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีการปลูก ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ